มาครับพี่น้องเรามาตามข่าวสารในรอบดึกแบบนี้กันต่อนะครับมีรายงานจากเดอะแลนติกครับบอกว่าเชลซีทาบทามหากานาโชแล้วก็ กิตเตนนะครับผมเอามาเติมริมเส้น รายงานข่าวจากเดอะแลนติกครับรายงานจากสำนักข่าวดังเลยบอกว่าเชลซีสิงห์บลู ได้ทาบทามหาทั้งอเลฮันโดรกานาโชของแมนยูแล้วก็เจมี่กิตเตนนะครับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เราต้องการเสริมนักเตะริมเส้นในเดือนมกราคมนี้ มีข่าวมาสักพักแล้วว่าเชลซีต้องการนักเตะในตำแหน่งริมเส้นเพิ่มเติมนะครับและก่อนหน้านี้ก็แสดงความสนใจในตัวของมาทิสเตลของไบเยิร์น ที่เล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ตรงกลาง ยังไงก็ตามครับตอนนี้พวกเขายังมีเป้าหมายอื่นอีกนั่นก็คือกานาโชรวมถึงกิตเตน แล้วก็ทางด้านของเชลซีกำลังมองไปถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาพวกเขานะครับ ตอนนี้การพูดคุยยังคงอยู่เพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นครับแต่กานาโชแล้วก็กิตเตนเนี่ยต่างมีโปรไฟล์เป็นไปตามที่เชลซีต้องการ เพื่อเสริมขุมกำลังให้กับเอนโซ มาเรสกา สำหรับอเลฮันโดร กานาโชยังเป็นที่สนใจของนาโปลีครับด้วยข้อเสนอแรกที่ 40 ล้านยูโรเนี่ยยื่นไปให้แมนยูแล้วก็โดนแมนยูปัดทิ้งไปเลยก่อนหน้านี้ครับ เชื่อกันว่าแมนยูต้องการค่าตัวกานาโชระดับ 80 ล้านยูโรนะสูงมากๆก็คือ 67.5 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการปล่อยกานาโชออกจากทีมทันที ฤดูกาลนี้กานาโชลงเล่นไปแล้ว 20 นัดในพรีเมียร์ลีกครับแต่ก็ลงสำรองถึง 9 ครั้ง และฝากผลงานยิง 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ ขณะที่กิเตนนะครับลงสนามในบุนเดสลีกาไป 17 เกมโดยที่เป็นตัวจริงไปถึง 13 นัดอีกทั้งยิงไป 7 ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก 3 ครั้งนะครับ น่าสนใจนะที่ตอนนี้ครับเชลซีกำลังให้ความสนใจ 2 แข้งนะที่กำลังโชว์ฟอร์ม ก็คือว่าพอดีแหละกานาโชก็ถือว่าเป็นตัวหลักของแมนยูมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่องการย้ายทีมเนี่ยหนาหูละในช่วงตลาดรอบนี้ครับ รวมไปถึงตัวกิเตนเองนะครับก็รอดูแล้วกันว่าความคืบหน้านี้เชลซี จะเดินดิวแบบยังไงเนี่ยน่าสนใจมากๆในการเดินดิวของสิงห์บลูเชลซีในการไล่ล่าตัวแบบนี้นะครับเนี่ย กิเตนแล้วก็อเลฮันโดรกานาโช หวานจ้วยๆเลยนะต้องบอกว่าหวานจ้วยๆนักเตะถ้าได้คนใดคนหนึ่งเนี่ยผมว่าโอ้โหบูบวาบแน่ ริมเส้นของเชลซีนะน่าสนใจครับรอติดตาม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของซลาตันอิบราฮิโมวิชกันหน่อยครับมันไร้สาระนะ อิบราฮิโมวิชครับบอกว่าเสียเวลาตอบซาอุดิอาระเบียเหนือกว่าลีกเอิงนะฮะ ทางด้านของอิบรานะครับพระเจ้าอย่างซลาตันอิบราฮิโมวิชที่ปรึกษาของปีศาจแดงดำเอซีมิลานเนี่ย บอกว่าไม่อยากเสียเวลาในการตอบคำถามว่าลีกซาอุดิอาระเบียดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศส ตามคำอ้างของโรนัลโดหรือเปล่านะครับ อิบราฮิโมตันนะครับอิบราฮิโมวิชนะครับเคยค้าแข่งกับหลายลีกชั้นนำในยุโรปแล้วก็ลีกเอิงเนี่ยเขาก็เคยไปเล่นให้กับเปเช ระหว่างปี 2012 ถึง 2016 ทางด้านของเปเชนะครับก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยตอนมีสลาตันนี่โอ้โหมันมากๆนะครับ ทางด้านของโรนัลโดครับได้พูดบนเวทีในงานประกาศรางวัล Globe Soccer Award ทำนองบอกว่าลีกซาอุดิอาระเบียเหนือกว่าลีกเอิงที่มีเปเชเป็นทีมเด่นแค่ทีมเดียวเท่านั้นในลีก เมื่อสลาตันโดนถามเรื่องนี้ครับสลาตันก็บอกว่า ไม่มีอะไรจะตอบคุณไม่สามารถถกเถียงเรื่องที่มันมีหลักฐานเพียงด้านเดียวได้หรอกนะ เปเชคือหนึ่งในสโมสรชั้นเยี่ยมของยุโรปและอยู่ในลีกที่ดีมากๆบางทีมีแค่สเปนแล้วก็อังกฤษที่สามารถพูดชัดๆได้ว่าคือลีกที่เหนือกว่า ผมไม่อยากตอบคำถามไม่อยากตอบคำกล่าวอ้างที่ว่าลีกซาอุดิอาระเบียนั้นเหนือกว่าลีกเอิงฝรั่งเศส ผมไม่อยากจะเสียเวลาพูดด้วยในเรื่องนี้นะครับโอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่สลาตันนะครับบอกว่ามันไร้สาระมากเสียเวลาอย่าไปฟังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เจ็บอีกแล้วครับโอ้โหอาร์เนสล็อตยอมรับว่าต้องเช็คความฟิตของเดียโก้โจต้านะครับ อาร์เนสล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเดียโก้โจต้าต้องทดสอบความฟิตก่อนเกมพบเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้และเขาห่วงเรื่องการเสียประตูของทีมในช่วงหลังนะครับ เดียโก้โจต้านะครับลงมาโขกประตูเซฟแต้มให้กับลิเวอร์พูลในเกมบุกเสมอฟอเรสต์กลางสัปดาห์ที่ผ่านมายังไงก็ตามดูเหมือนว่าโจต้ามีปัญหาสภาพความฟิตอีกแล้วครับ ฉะนั้นของ อาร์เนสล็อตบอกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเขาคือนักเตะคนสำคัญของเราพวกเราต้องรอดูกันในวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะพร้อมหรือเปล่า เขาไม่ได้ลงซ้อมในสนามเขารู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อยระหว่างลงเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นาน30นาที เขาบ่นเรื่องนี้หลังจบเกมนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มาซ้อมเมื่อวานนี้เราต้องรอดูกันในวันพรุ่งนี้ ลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้ครั้งเดียวจาก7เกมหลังในพรีเมียร์ลีกครับซึ่งอาร์เนสล็อตบอกว่าเขาเริ่มกังวลเขาบอกว่า มันไม่ใช่ว่าห่วงนะแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเพราะนี่คือจุดแข็งของเราตอนเริ่มต้นฤดูกาล หากผมมองไปยังจำนวนโอกาสที่เราเสียไปตลอด7เกมที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้มองมันต่างจากเกมอื่นเลยนะ สิ่งเดียวที่แตกต่างคือฟอเรสต์ได้ยิงแค่ครั้งเดียวและพวกเขาเนี่ยก็ทำประตูได้มันไม่ใช่เรื่องปกติแมนยูเนี่ยมีโอกาส3ครั้งแล้วก็ยิงได้2ประตูตอนที่เราแพ้สเปอร์พวกเขายิงประตูตอนท้ายซึ่งเราเสียบอลไป อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของอาร์เนสล็อตครับได้ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของเดียโกโจต้ารอเช็คความฟิตแล้วก็ห่วงการเก็บคลีนชีทของทีมนะลิเวอร์พูลนะครับ ไปต่อกันที่ไบรอันเอ็มบูโมกันหน่อยนะครับแพงแน่นอนครับ โทมัสแฟรงค์ครับนึกไม่ออกว่าเอ็มบูโมค่าตัวเท่าไหร่นะครับ เก่งนะเอ็มบรูโม โทมัสแฟรงค์ครับนายใหญ่ของเบรนฟอร์ดผึ้งน้อยยืนยันว่าหากใครสนใจไบรอันเอ็มบรูโมปีกจอมเทคนิคคงจะต้องจ่ายแพงอย่างแน่นอนนะครับ เอ็มบรูโมเนี่ยก้าวมาเป็นตัวหลักของผึ้งน้อยเบรนฟอร์ดหลังจากไอแวนโทนี่ย้ายไปอันอาลีตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา ผลงานการยิง 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีม นำมาโดยอาร์เซนอลแล้วก็ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ คาดหมายว่าเบรนฟอร์ดต้องการค่าตัวของเอ็มบรูโมเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ย60 ล้านปอนด์หากต้องเสียเขาไปในตอนนี้ครับ เมื่อโทมัสแฟรงค์ถูกถามว่าการเก็บเอ็มบรูโมเอาไว้ถือว่าเป็นความท้าทายหรือเปล่าแฟรงค์ก็บอกว่า ไม่เลยนะมันคงเป็นค่าตัวมหาศาลในการปิดดีลถ้ามีทีมไหนอยากจะได้ตัวเขา ที่ผมจินตนาการไม่ออกเลยตอนนี้มันมากเท่าไหร่ค่าตัวของเอ็มบรูโม ผมคงจินตนาการไม่ออกแน่ๆมันน่าจะมหาศาลนะครับ โอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของ โทมัสแฟรงค์นะครับได้ออกมาเปิดใจถึงเอ็มบรูโม เห็นหน้าตาอย่างนี้แค่25นะครับ ยังหนุ่มยังแน่นนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไปนะสำหรับเอ็มบรูโมครับถือว่าเขาไว้หนวดไว้เคราเฉยๆนะก็เลยดูแบบอาจจะดุๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยดูแบบ คึกขรึมแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาแค่อายุอานามนะ25เองนะครับ กำลังหนุ่มกำลังแน่นเลยกำลังวัยทรงดีนะครับ ก็รอดูติดตามแล้วกันว่าทีมไหนที่จะยื่นข้อเสนออยากได้ตัว ไบรอันเอ็มบรูโมของผึ้งน้อยเบรนฟอร์ดถ้าถามเรื่องผลงานส่วนตัวเนี่ยดีจริงๆเลยอ่ะถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าผ่านนะสำหรับผลงานส่วนตัวแต่ถ้าผมมองนะ สไตล์การกระชากลากเลื้อยการเล่นอะไรต่างๆโอ้โหดูดีนะครับถือว่าดูดี อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าใครสนใจก็@u_365s นะครับ กิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31มกราคมนี้เท่านั้นครับแจก iPhone 16 Pro Max iPad Air M2 20 รางวัลแจกเงินรางวัลสูงสุดกว่า 30,000 บาท เปิดปีใหม่รับโชคใหญ่กันได้ทุกคนนะครับ Happy New Year 2025 นะก็ตามนั้นเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกๆแบบนี้ครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ฟังอีกพักผ่อนกันให้เยอะๆนะครับทุกท่านทุกคน